สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ปักษ์แรกของเดือนมีนาคมนะเป็นคิวของชาวลัคนาชาวราศีกันย์นะคะ ดวงวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์แล้วนะคะ เช่น มีแฟนนะคะ มีคนคุยหรือว่าแต่งงานแล้วดูต่อได้เลย แต่ถ้าคุณเนี่ยโสดสนิทนะคะ ไม่มีใครเลย หรือว่าคุณรอรักเก่าอยู่เนี่ย แนะนำให้ดูเป็นดวงรายเดือนที่เมย์ทำนายให้แล้วนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเมย์ทำนายให้ครบทุกสถานะเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลยค่ะ กองแรกจะเป็นตัวตนนะคะของชาวกันย์ กองที่2เป็นตัวตนของคนรักค่ะ ตรงกลางเป็นบทสรุปความรักนะคะ ท้ายสำรับนะคะเป็นไพ่ The Star นะคะ ขึ้นมาแบบกลับหัว ไพ่ The Star กลับหัวมันก็หมายถึงว่าคุณได้ผ่านช่วงเวลาที่มันยากๆนะคะ แล้วก็อยู่ในจุดที่คุณกำลังเยียวยาจิตใจกำลังจะหายดี ไม่ว่าคุณประสบพบเจอกับอุปสรรคอะไร ช่วงนี้คุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ และทุกอย่างเนี่ยก็จะค่อยๆฟื้นฟูไปในทางที่มันดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คุณ มาใบแรกเป็น The Hermit ที่ขึ้นมาแบบกลับหัว อันนี้ถือว่าเป็นพลังงานที่เป็นบวก เพราะว่ามันหมายถึงการพูดคุยกัน การเปิดใจที่จะคุยกันมากขึ้นนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรส่วนตัวหรือไม่ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์โดยตรงเนี่ย ก็จะสามารถเปิดอกคุยกับคนรักได้นะคะ ไพ่ราชินีถือถ้วยก็ถือว่าดี คุณก็มีความหวังนะคะ มีการมองโลกที่มันเป็นแง่บวก ทัศนคติที่ดีขึ้น ถ้าเป็นเรื่องความรักโดยตรงเนี่ย มันก็หมายถึงคุณก็พร้อมที่จะเคลียร์ใจนะ พร้อมที่จะมอบความสุขให้กับคนรักของคุณนะคะ โดยไม่มีอคตินะคะ ไพ่คิงถือกระทา อันนี้ก็ความหมายดี หมายถึงคุณสามารถจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ รอบๆตัวได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นใน part ของงานหรือว่า part ของความสัมพันธ์นะคะ หน้าที่อะไรต่างๆในครอบครัว เป็นสามีหรือภรรยาที่ดีขึ้น มีความเป็นผู้นำด้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่คิงถือถ้วย นี่ก็ดีมากเหมือนกัน หมายถึงช่วงนี้นะ เราจะมีโชคมีลาภ มีความมั่นคง มีความสุขกายสุขใจนะคะ เหมือนสายน้ำที่เย็นสบายนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคนรักบ้างนะคะ ไพ่เข้ามาใบแรกมีไพ่7ถ้วย ช่วงนี้จะมีหลายๆสิ่งหลายอย่างเข้ามาพร้อมกัน แต่ว่าเป็นสิ่งที่มันเป็นบวกนะคะ ที่เข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นงานที่เยอะ แต่ว่าเมื่อทำงานแล้วมันได้เงินได้ผลตอบแทนที่ดี หรือไม่ช่วงนี้แฟนอาจจะมีเรื่องสำคัญต้องตัดสินใจ แต่อาจจะยังตัดสินใจเลือกไม่ได้นะคะ แต่มองว่าโดยองค์รวมจากพลังงานทั้งหมดเนี่ย มันน่าจะเป็น ช้อยส์ที่เป็นเรื่องดีๆนะคะ มีพลังงานคิงถือดาบด้วยการตัดสินใจเนี่ยค่ะไพ่แห่งการตัดสินใจขึ้น ก็มองว่าถ้ามันมี choice มีอะไรเงี้ยแฟนคุณจะตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เขาจะรู้ว่าอะไรคือ priority อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มีราชินีถือดาบมาด้วย ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องงานนี่เด่นนะคะ มีความโดดเด่น เป็นคนที่ต้องเป็นผู้นำกล้าเสี่ยงกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจแบบนี้ แล้วก็จะส่งผลดีกับชีวิต ถ้าเป็นในเชิงความรักมันก็หมายถึงว่าเขาจะเป็นผู้นำนะคะ ในครอบครัวที่ดีนะมีอะไรเนี่ยปรึกษาหารือกับเขาได้จะมีพลังงานที่เฉียบขาดเฉียบคมฉลาดเฉลียวนะคะ แก้ไขปัญหาได้ดีมาก มีพลังงาน The Lover ด้วย เรื่องงานก็เด่นเรื่องความรักก็ไม่ขาดตกบกพร่องนะคะเมย์มองว่าจะเป็นเดือนที่ดีนะของคุณแล้วก็คนรักของคุณนะคะ คือว่าต่อให้ยุ่งแค่ไหนก็จะพยายามแบ่งเวลาที่จะมาดูแลกันและกันเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนบทสรุปบ้าง สิ่งที่ต้องระวังก็คือปัญหาเก่าๆนะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมงานหรือว่าแง่มุมของความสัมพันธ์ตรงๆเนี่ย บางทีเราคิดว่ามันเคลียร์จบไปแล้ว แต่มันอาจจะวนกลับเข้ามาทำให้ไม่สบายใจได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ต้องเผื่อใจตรงนี้ไว้ แล้วก็หาวิธีรับมือกับมันที่มันเหมาะสมนะคะ มีไพ่เด็กถือถ้วยด้วยอย่างไรก็ตามคุณสองคนเนี่ยก็ยังมีใจนะคะที่จะไปต่อ ยังมีความรู้สึกที่ดีๆนะคะยังมีความจริงใจต่อกันนะคะ มองว่าเวลามีปัญหาไม่ได้ว่าจะมาทะเลาะกัน แต่ว่าจะช่วยกันแก้ปัญหานะคะ มีพลังงาน Wheel Fortune ที่กลับหัวด้วยเร็วๆนี้จักรวาลก็จะส่งพลังบวกมาช่วย บางทีเราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ทุกอย่างมันคลี่คลายไปได้เองนะคะ ก็รับพลังงานบวกไว้ล่วงหน้าได้เลยนะ เด็กถือเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ถึงแม้บางสิ่งบางอย่างอาจจะทำได้ ไม่ได้ดั่งใจไม่ทันใจ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ลงตัวมากขึ้นนะคะ บางคนก็อาจจะหมายถึงคู่ที่มีงานต้องทำเยอะเป็น workaholic ด้วยกันทั้งสองฝ่าย มีเวลาให้กันไม่มาก เหมือนกับว่าเป็นความรักที่มีคุณภาพมากกว่าปริมาณอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ oracle กันต่อเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวกับเมเม่หรือว่าสนใจที่จะสวมใส่หินมงคลนะคะ เพื่อส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ก็สามารถติดต่อที่ไลน์ที่เมย์ขึ้นให้ได้เลยนะคะ จะเห็นว่าตัวของเมเม่เองอาจจะใส่หินตลอด แล้วก็จะมีวางโชว์ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจหินมงคลอยากจะเริ่มใส่ก็สามารถปรึกษาหารือกันได้นะ ส่วนใครที่ใส่มาตลอดแล้วนะคะ มีความรู้เรื่องหินแล้วก็สามารถสั่งได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเมย์ก็สามารถหาหินได้เกือบทุกชนิดแหละ แล้วก็มีหลายเกรดด้วยนะ เป็นหินแท้แน่นอนนะคะ ยังไงก็ลองติดต่อที่ไลน์ได้เลยนะ ไพ่ Oracle นะคะของคุณนะ มี Romantic Feeling นะคะ Unrequited Love แล้วก็มีไพ่ Keep an Open Mind ก่อนหน้านี้ถ้ามันจะมีปัญหามันก็จะมีปัญหาที่แบบว่า เห็นไม่ตรงกันนะคะ หรือว่ามันมีความแตกต่างบางอย่างที่เราอาจจะรับไม่ได้ในความคิดของคนรักของเราหรือว่า นิสัยเขาหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราเรียนรู้ที่จะยอมรับในตัวตนของกันและกันในแบบที่เป็นจริงๆ โดยไม่คาดหวังนอกเหนือไปจากสิ่งที่เขาเป็นนะคะ ตัวตนของเขาเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะเดินหน้าได้แบบ 100%นะคะ อันนี้ก็เป็น message ที่จักรวาลมอบให้ romantic feeling อันนี้ไม่ต้องมีข้อสงสัยเลยว่า รักกันไหมใจตรงกันไหมนะคะ คนสองคนใจตรงกัน แต่อุปสรรคมันอาจจะเป็นแค่ทัศนคติไลฟ์สไตล์หรืออะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ตรงกัน แต่มันจะต้องมีการยอมรับมีการปรับตัวนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำกันต่อนะคะ Trust นะคะ Don't stop แล้วก็ abundance ไพ่ดีทั้งนั้นเลย อะไรที่คุณทำอยู่แล้วนะคะเรารู้สึกมั่นใจรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีทำต่อได้เลยนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณทำอยู่แล้วคุณไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่จักรวาลส่งสัญญาณมาบอกว่า don't stop คือให้ไปต่อนะคะต่อสู้กับมันอีกนิดนึงก็จะถึงเส้นชัยนะอันนี้ก็เป็นสารจากจักรวาลนะคะไพ่ trust ก็คือต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในตัวคนรักนะ แล้วก็เชื่อมั่นในจักรวาลด้วย ว่าเขาจะดลบันดาลสิ่งดีๆนะคะ ให้กับทุกคนเท่าๆกัน abundance ก็คือ happy ending ทุกเรื่องสมหวังสมปรารถนาทุกเรื่องนะคะ รับพลังงานบวกไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายคำทำนายวันนี้โดยการเปิดไพ่ Love Message นะคะ ขออภัยเสียงแทรกด้วยนะ ไพ่ที่ได้เป็นไพ่สุภาพสตรีนะคะ Reflection นะคะ Give each other some space at the moment. Trust and have faith that all will work out for the best. ก็ตรงกับที่เมย์ทำนายให้เมื่อกี้เลย เขาบอกว่าเราจะต้อง ให้ที่ว่างให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะ จงมีความเชื่อมั่นนะคะ มีความศรัทธาในความรักแล้วก็ในตัวของคนรักของเรานะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องออกมาดีนะ อันนี้ก็คือเป็น message ที่มันซ้ำกันนะคะว่าให้มี trust ให้มีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในคนรักแล้วก็จักรวาลอย่างที่เมย์บอกนะคะ ช่วงนี้ถ้าเราคิดบวกเนี่ยเราจะยิ่งได้รับมากขึ้นนะคะ มากยิ่งขึ้นไปนะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวกันย์แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง 3 ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา 490 เท่ากันค่ะ